ยกซ เตงเตงเตงลอยไฟไหม้หมอให้แดงรอแดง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  เฮ้ยโทรศัพท์เข้ามาแล้วเออนุยนุย
เฮ้ย ใครอะ
เกรงคน เขาบอกว่ากรดทิ้ง มาหกขึ้นมา อ่ะตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อย
กูต้องเล่าเหรอกูต้องเล่าเหรอ ก็คือเขา
ให้กูตอบป่ะเนี่ยหรืออะไร กูงงไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆที่ดูอยู่นี่แหละเพื่อนกูทั้งนั้นแหละ
เป็นเพื่อนคุณนะ แฟนคุณทิ้งคุณได้ไงวะ
กูยังงงเลย
ไม่ยกกันไหมอ่ะไม่ยกกันไหมจ๊ะ ไม่ยกกันไหมฉันจะพาเธอมาลองชิมกันมายกกันไหมอ่ะมาโยกกันไหมอ่ะมายกกันไหมจานชามพร้อมเสิร์ฟอยู่ตรงนี้เอาไหมเอาไหมอ่ะ โอ้ยลูก โอเค
แป๊บนึงนะนี่รายการอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลย
เอาเปิดรายการแป๊บนึง
เปิดอ่ะยังไม่เปิดเหรอ
ยัง
เอาเปิดเลยเปิดเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ The Cupid ค่ะ
รายการผม
เอาเหรอ
อันนั้นรายการผม
อ่ะงั้นคุณเปิดยกซดให้หน่อยดิ
สวัสดีครับนี่คือรายการยกซด
อุ้ยแฟนไม่น่าเลิกกับสดาทันแฟนเลย
เพราะกูเป็นอย่างนี้แหละเลยเลิก
เลิกกันนานหรือยัง
เปิดรายการแล้ว
เปิดแล้ว
ก็ถามเลย
จะให้ทำอะไรก่อนนะพวกคุณให้ล้วงก่อนไม่ใช่ล่ะ
ก็ต้องบิ้วกันก่อนสิ
ซะหน่อยเนาะ
คุณชอบเต้นคุณต้องเต้นให้แขกรับเชิญดู
ดิฉันไม่ได้ชอบเต้น
อันนี้คุณดูรายการใครมาเนี่ย เอาเข้าข้อแรกยังเนี่ย
ยัง
เจแปนพานุพันธ์อายุ30 ปีเคยได้ฉายาตลกประจำโรงเรียนอ่ะตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อย
กูต้องเล่าเหรอกูต้องเล่าเหรอ ก็คืออย่างนี้ คือทำไมคุณถึงเลือกมาแบบมาสายแบบโบ๊ะบะตลกสนุกสนาน
คือจริงๆผม
คือแต่เขาไปได้หลายสายนะ
ให้กูตอบป่ะเนี่ยหรืออะไร ทำไมต้องเลือกมาสายโบ๊ะบะเงี้ยเหรอแป๊บนึง
ใช่
เลยก่อน ตั้งแต่ประถมและในแก๊งเพื่อนเนี่ยคือเราก็จะเป็นคนแบบสนุกเฮฮาตลกเล่นมุกเล่นอะไรกันก็ฮาทีนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ใช่แค่ฮาเฉพาะในห้องเรียนเราแล้วนะ
เออ
มันต้องฮาระดับสายชั้น
นี่
ระดับโรงเรียนจุดเปลี่ยนของมันคือผมอะได้หน้าที่เป็นพิธีกรประจำโรงเรียนไอ้เราก็เฮ้ยทำไงดีว่ามันต้องเพื่อที่จะเอาให้คนทั้งโรงเรียนน่ะอยู่กับเราให้ได้ตอนนั้นเราก็เตรียมตัวไปดูพวกพี่โน้ตอุดมไปดูพวกป๋าโน้ตเชิญยิ้มอาจารย์จตุพลอย่างเงี้ยไปดูคนที่พูดเก่งๆแล้วก็เอามุกมาอันนู้นอันนี้มาประกอบกันให้กลายเป็นตัวเราพอขึ้นไปปุ๊บแทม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 ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ที่พักใจณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้ซ้ายทานใจไร้สู่เรากราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับณโอกาสต่อจากโน้นไป
ค่ะ
ไอ้ 1,700 คนมันก็ตะโกนสวนมาว่าจากนี้
เออนี่
ก่อนที่จะฟังเพลงแรกเราไปฟังเพลงสุดท้ายก่อนเพิ่ม
เฮ้ย
ทุกคนมันก็ฮาสนุกกันทีเนี้ยคือใจมันก็ได้อะเราเล่นมุกไหนตับไหนไปคือทุกคนมันก็ตอบรับเราดี
เออเออเออ เออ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 
มันก็เลยแบบว่าได้เป็นฉายาว่าเราเป็นตลกประจำโรงเรียนแล้วพอมามหาลัยเราก็เป็นตลกประจำคณะ
เออ เราเริ่มมาทำออนไลน์ตอนไหน
มหาลัยเพราะว่าตอนนั้นคือจับกลุ่มกันกับเพื่อนอันนั้นคือเป็นเหมือนยุคแรกๆเลยตั้งแต่แบบว่า We Are So
อ่า
f e s w a
ค่ะ
กำลังดังตอนนั้นเราก็เกิดจากการทำ
เออ
parody นั่นแหละ
เออ
แล้วเราก็มาทำบริษัทกับเพื่อน
ค่ะบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
กี่ปีนะพ่อบุฟเฟ่มาก
เพิ่งครบรอบ 11-12 ปีไป
แล้วยังทำกันอยู่ไหมตอนนี้
ทำอยู่
คือหมายว่าทุกคนก็กระจายไปมีช่องของตัวเอง
ทุกคนเริ่มมีช่องของตัวเองผมว่าอันนี้แหละมันจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนและก็อีกหนึ่งแบบความท้าทายของตัวเองในการที่ว่าเฮ้ยโทรศัพท์เข้ามาแล้ว
ค่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ
น้อยเมื่อกี้พูดต่อก็คือว่าณปัจจุบันนี้คือแต่ละคนน่ะมันก็แยกช่องกันไปผมว่าอันนี้เป็นเรื่องท้าทายของแก๊งผมเองด้วย
ค่ะ เออ
ไอตอนที่เราอยู่เนี่ยมันคือ safe zone แต่ตอนที่แยกกันเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยมี
เออ
DNA ที่มันอยู่ในตัวเราอ่ะไม่เหมือนกันสไตล์แบบเราอย่างที่พี่หยาดเห็นก็จะเป็นแบบว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
First Date The Cupid การที่ได้คุยกับคนอื่นน่ะมันได้ประสบการณ์จากคนอื่นดีผมก็เลยแบบชอบคุยชอบพูดมากกว่าเอาจริงๆอะตอนที่แบบว่าตัดสินใจในการที่จะเริ่มมาทำช่อง
อืม อันนี้เรื่องจริง
iPan Channel เนี่ย
เออ
อันนี้ tie-in ช่องคือมันเริ่มจากปีที่แล้ว
เออ
ตอนที่แบบว่าโควิดกำลังมาแรงเลยมาแรงแซง YouTube เลยโควิดเนี่ยคือแรงมาก
เออ แซงทุกอย่างค่ะ
คือถ้าโควิดเป็นแพลตฟอร์มคือกูจะไปอยู่ด้วย และตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าทุกวงการ
เออ
shutdown เลย
หยุดชะงักทุกสิ่ง
นิ่งนี่ขนาดแบบเรารับงานลูกค้าที่ทำโฆษณาซีรีส์ทำหนังสั้นคือมันรับไม่ได้เลยแล้วมันเงียบไปเลยรายได้เราหายแล้วหนึ่งฝั่งผมเลยคิดตัวเองว่าเราต้องเริ่มปูฟูกอาจจะแบบเบาะที่มันไม่ได้นุ่มมากบางๆล้มแล้วไม่เจ็บอ่ะเริ่มทำเลยดีกว่า
อืม คลิปแรกคุณทำอะไร
เป็น vlog ทำอาหาร เข้าครัวโควิดกักตัวทำอะไรอยู่ที่บ้าน
นั่น
อันนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่ดูรายการของพี่หยาดอยู่นะ
ใครเป็นเพื่อนคุณนะ
ที่ดูอยู่นี่แหละเพื่อนกูทั้งนั้นแหละ
เออใจเย็นพี่ใจเย็น
อ๋อโทษครับ
เออเออเออ
ปานิดนี่ปานิดดูปานิดกด Subscribe ยังช่องเนี้ยกดก่อนกดย่ากดแล้วพยักหน้าเขาบอกว่าการที่ทำ
เออขอบ
YouTube อยากจะทำต้องทำแล้วก็อย่างนึงคือใจคุณต้องรักด้วย
ทำเลย เออ
คุณต้องรู้จักตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณรู้จักแค่3อย่างเนี่ยคุณสามารถทำ
ค่ะ
YouTube ได้เลย
ยังไงเอาแชร์หน่อยไป
1คุณต้องรู้ว่า3เพื่อนคุณทำเพื่ออะไร
ค่ะ
อย่างแรกนะคุณทำเพื่ออะไรตอบให้ได้ทำเพื่ออะไร2ทำเพื่อใคร3ทำเพื่อประโยชน์อะไร
เออ เออ
ถ้าคุณตอบได้3อย่างเนี้ยคุณทำ YouTube ได้แหละ
สอนแบบแม่สิตังให้ฟังหน่อย
แต่จะบอกว่าคือการที่คนเนี่ย
มหาสมปองอยากมาช่วยแชร์
มันคนละล็อกยาน มันต้องพพยอม
พระพยอมอยากช่วยแม่สีตังสอนหน่อย
เจริญพร เขาบอกว่าโกรธคิ้ว มาหกขึ้นมา
พี่โนตโอนันตามมา
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน
เจแปนกลับมา
เขาบอก
ฮะ
เสียงใครแล้วเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ยอันสุดท้ายนะ
เดี๋ยวก่อนคุณน่ารักชมก่อน
ทำไม
แฟนคุณทิ้งคุณได้ไงวะ
กูยังงงเลย
ตอนนี้กำลังจีบใครอยู่ไหม
มีคุยคุยดีกว่า
ใคร
ก็ต้องรู้ไง ก็ต้องพูดเด้
ฉันก็อยากอุ้ยถ้าเป็นคนอีสานบอก
สิงห์บุรีค่ะแต่ว่าว่าวได้อยู่ว่าวทุกชาว่าวในห้องน้ำ
ว้า วเธอคือเปรี้ยวแต่คุณนะไม่ได้ดังคนเดียวแม่คุณดังมากตอนเนี้ยนี่คุณทำเหมือน
ไอแปนแฟมิลี่
Workpoint เลยนะตอนเนี้ย production คุณยิ่งใหญ่มากเลยนะคุณมีกี่รายการเนี่ย
เราเองเราเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็ที่บ้านอะไรก็ที่บ้านเฮ้ยเราอยากทำอะไรรายการที่มันให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนที่บ้านเราด้วย
ค่ะ
ซึ่งคอนเซปต์ของรายการนี้คือย้อนไปสมัยก่อนนะตอนที่เราเป็นเด็กอะเราอยากได้อะไรเนี่ยอยากไปไหนเนี่ยพ่อแม่พาไปไหมพาไปแต่พอโตมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกครอบครัวเป็นคุณพ่อคุณแม่จะต้องไม่เคยทำอะไรมาก่อนในชีวิตจะพาพ่อกับแม่เนี่ยไปทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
เออเออ นี่ครีเอทีฟโน้ตแล้วหยาดพิรุณแฟมิลี่ เออมันไม่ทับลายกันมันคนเราครอบครัว
ก๊ อปปี้และเพจเลย
เดี๋ยวแล้วฉลองครบ100 EP เดี๋ยวเราเอาครอบครัวเรามาเจอกัน
<laughs>
แล้วคุณทำช่องเยอะขนาดนี้แล้วคุณเอาเวลาไหนเข้า Workpoint อ่ะ
แบ่งเวลาได้ครับเพราะคือเดือนหนึ่งเนี่ยคือเข้า Workpoint คือไม่กี่วัน
ค่ะ
แต่ว่าไม่กี่วันเนี่ยคือก็เอาคุ้ม จนคุ้ม
<laughs> กี่รายการของ Workpoint ตอนนี้ทำอยู่
รายการหลักอ่ะคือมี6ฉากครับจานแต่ว่ารายการอื่นๆเวลาเขามีรายการอะไรใหม่ๆคือเราก็ดึงเราไปแจมอยู่เสมอ
หกฉากครับจาน ก็กรุบกริบ ลูกรักแล้วคนนี้
มันก็ต้องขอบคุณแบบว่าทางผู้ใหญ่แหละโอกาสผมบอกเลยนะโอกาสคือสิ่งสำคัญมากมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราจะต้องไปนั่งในรายการ
ค่ะ
I Can See You Voice อะ
เออ
รายการใหญ่มาก
ค่ะ
โหตื่นเต้นประหม่ามากแล้วเขาบอกว่าไปได้ไหมโอกาสมันมาแล้วอะ
เออ ค่ะ
เราก็บอกว่าได้ครับทำได้ตอนนั้นเชื่อไหมไปศึกษาไปดูเทปรายการไปดูว่าเราจะต้องเข้าจังหวะไหนนู่นนี่นั่นเราได้รับโอกาสตรงนั้นมาแล้วเราทำโอกาสนั้นให้มันดีอะผมว่าก็จะมีแบบผู้หลักผู้ใหญ่อะเขาดูเราอยู่แหละการทำงานของเราหรือไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเขาก็ดูเราว่าเราไปที่ไหนเราเต็มที่หมดทุกที่
เออ ค่ะ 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 แต่นางเต็มที่จริงๆนะเมื่อวานเนี่ยจะโทรหานางบอกไม่รับแล้วเหนื่อยง่วงเพราะว่าเต็มที่มาทั้งวันแล้วนางว่างี้
มาแย่ตรงนี้
แต่กว่าจะเป็นเจแปนทุกวันนี้แต่ก่อนนางอยากเป็นพราหมณ์กับลิเกนะ
อยากเป็นทุกอย่างนางอยากเป็นนุ่นคนอะไรนะแห่นาคนุ่น
อยากเป็น
เออ
อยากตั้งเป็นรายการชื่อรายการว่าลองสักตั้ง
เอาลองสักตั้ง
ลองสักตั้งคือมันเป็นรายการที่แบบว่ามันอยากจะมีในสิ่งที่มันอยากทำในชีวิตอะ
อ๋อคือ
หลายอย่างไปหมดอะ
ให้เขาไปลองทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ
ไปลองทำเลยผมไปใช้ชีวิตในการที่ผมไปอยู่กับทศพลหิมพานต์ พอนาคเฮ้ยพอนาอากรู้ไหมว่าตอนที่เจ้าเกิดมาเจ้ากินนมมารดาหรือนมกระป๋องเนี่ยเห็นไหม
นี่เคยอยากเป็นหมอลำ
ส่งได้นะคือ
ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องคอยทั้งดอนเดนฝ่าห้องแห้งทั้งขอนแก่นคันฝ่าห้องแลนพุนแลนพี่สวิวันขึ้นหอเสือ เอ้ยน่ายามสิคำให้
เขาจะไล่ออกนะตรงเมื่อกี้แหละไอ้ตรง คือ อะไรเงี้ยเขาจะไล่ออกตรงนั้น
ทุกคนรู้จักคุณจาก Workpoint อะรู้แต่ไม่รู้ว่าคุณเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงจุดเริ่มต้นเล็กๆ
ครับ จุดเริ่มต้นของผมเนี่ยคือมันเริ่มมาจากการที่ผมไปเล่นหนังก่อนของ GTH Top Secret วัยรุ่นพันล้าน
ค่ะ เออ
ไปเล่นเป็นสาหร่าย
เออ ดีนะมาเล่นเป็นน้ำมันอะเออ
ก็ไปเล่นเป็นเพื่อนพีชพัชระ
อ่า
แล้วเราก็ค่อยๆแบบว่าสืบมาใน รายการเคเบิลของพวกวิลลี่เปิ้ลหอยตอนนั้นยังทำสารแน
ค่ะ ค่ะค่ะ
Channel อยู่คือเขาก็ดึงให้เราอะมาออกรายการกับเขามาเล่นซิทคอมมาเล่นรายการนู่นนี่นั่นนี่คือโอกาสแรกในการที่แบบว่าเฮ้ยมาสิเขาขึ้นรายการใหม่อะไรก็แล้วแต่นะให้ผมไปเป็นเหมือนดารารับเชิญที่ไปนั่งคอมเมนต์อะทั้งๆที่ตอนนั้นคือเรายัง
ค่ะ เออ
no name คือเรามาจากออนไลน์เลยแต่คือเขาก็ให้พื้นที่เราในการที่เราไปนั่งไปเล่นแล้วเราก็มาทำ
อ่าๆๆๆ
YouTube เนี่ยอีกครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บผู้ใหญ่ทาง Workpoint เขาก็ชวนให้ไปออกรายการซุปเปอร์หม่ำไปกับแก๊งบุฟเฟ่เนี่ยแหละ
อา
พี่หม่ำก็ไม่เตรียมอะไรเลย
เออ
เราก็ไปเล่นโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันด้วยความที่มัน flow อ่ะตอนนั้นคือมันสนุกอ่ะผู้ใหญ่ของทาง
ค่ะ
Workpoint อ่ะผู้บริหารเขาก็ลงมาดูพี่หม่ำก็แซวบอกว่าโอ้เนี่ยปกตินะคนอื่นมาเนี่ยคือเขาไม่เห็นลงมาเลยพอพวกมึงมาเนี่ยเขาผู้บริหารลงมา2คนนั้นน่ะ
เออ ค่ะ
พวกมึงได้งานแล้วแหละ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ได้เซ็นสัญญาตอนนั้นก็อยู่ชิงร้อยชิงล้านมาประมาณ3ปีเขาขึ้นรายการใหม่6 ฉากครับจานนี่เป็นโอกาสอีกอันนึงแล้วเขาบอกว่าออกจากชิงร้อยมาอยู่รายการนี้
เออ เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาอยู่เสร็จปุ๊บโอ้โหมันเป็นตัวเราเองอ่ะ
เออ
ผมจะไม่ทำตัวให้เป็นนักแสดงแต่ผมจะทำตัวเป็นนักแสดงด้วยเป็นทีมงานด้วยสมมุติเราไปอ่านบทมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเล่นให้เหมือนว่าถ้าเราเล่นบทนี้แล้วเนี่ยใครก็แล้วแต่ไม่สามารถมาเล่นแทนเจแปนได้อีก
ค่ะ นี่
เพราะเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้เราเป็นแบบ
เช่นแม่สิตัง
ก็ได้ทุกอย่าง
เออ
จริง
เมาท์ผู้จัดการให้ฟังหน่อยคนนี้สวยมากไม่ตอนแรกมองเห็นแวบไม่คิดว่าเป็นผู้จัดการไงนะ
คือกว่าที่จะได้เขาคือผมอะตั้งแต่วันเดือนปีเกิดเลยนะผมก็ขอรูปเขาอะส่งรูปหน้าตรงหน้าเอียงหน้าเฉียงหน้า
เออ เออ
ให้ดูหน่อยเอารูปอัปเดตล่าสุดเลยคัดเลือกได้ทั้งหมด5คนผมแต่ละคนผมก็ขอรูปหมดทุกคนแล้วผมก็ส่งให้กับหมอดูว่าโง่เฮงคนไหนใน5คนนี้ที่แบบ1สมพงษ์กับเราในการที่จะส่งเสริมงานเราที่หมอดูเลือกนะจัดอันดับคือมีคนแรกมีคนที่2คือกิฟก็คนแรกอะผมก็เอามาลองงานยังไม่ถึงวันเลยตอนเย็นแยกย้ายกันกลับเสร็จปุ๊บ
เออ
message มาเป็นหน้ากระดาษเลย
เออ
งานนี้อาจจะไม่เหมาะกับหนู
ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
เพราะงานเยอะเราก็เลยแบบว่าปรึกษาหมอดูหมองั้นต้องเอาเบอร์2แล้วล่ะนั่นผมขอดูชัดๆอีกทีนึงขอดูเอาหน้าเบอร์2มาชัดๆก็เลยขอรูปไปเพิ่ม
เออ
ส่ง
<laughs> เออ
ไปเสร็จปุ๊บจมูกดีนะจมูกโง่เฮงดี
เออ
เอาคนนี้เลย
แต่เขาสวยมากเลยนะคุณมีหวั่นไหวบ้างไหม
ผมอะไม่
เออ
เพราะผมแบบว่ายิ่งแบบคนในทีมเราอะยิ่งเสียยิ่งหุ่นดีเนี่ยมันจะลุมด้วยลูกค้า
เออ เออ
ผมไม่สายมูผมเลยซีเรียสเรื่องนี้
นี่ก็โดนแกงจะลาออกนะล่าสุด
เหรอ
ที่ผู้จัดการแกงจะลาออก
จริงๆมันมีเรื่องจริงอยู่ในนั้น
เออๆๆๆ
เรื่องจริงคือว่าเราคุยงานกันเครียดมากแล้วมันก็ตึงๆมาตั้งแต่เช้าแล้วพอมาตอนบ่ายเขาก็บอกพนักงานผมที่ออฟฟิศพี่กิฟร้องไห้เดินออกไปแล้วแล้วขับรถออกไปด้วยเราก็คิดความเป็นไปได้เรื่องเมื่อเช้ากับความคุกรุ่นมันก็ได้อยู่ก็ปล่อยเวลาเขาไป
เออ เออๆ ตอนนั้นคิดแล้วต้องโทรหาหมอดูอีกรอบแล้วต้องส่งรูปนะคนที่ 3แล้ว
คนที่สามต้องมา
แล้วผมก็เลยพิมพ์ message ไปบอกว่าน้องถ้ามีปัญหาในเรื่องของงาน
เออ
หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการติดต่อประสานงานหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีปัญหาแชร์กัน
เออ
บอกถ้าสมมติแก้ไขปัญหาคนเดียวมันแก้ไขไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่จะช่วยตอนแรกแกล้งจะไม่ร้องพออ่านข้อความปุ๊บจะร้อง
ร้องจริงคราวนี้เราร้องจริงใช่ไหมคราวนี้แต่หยาดว่าพี่แปนน่ะนางเก่งนอกจากความเก่งนะสิ่งที่ทำให้นางอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้คือความขยัน
ทำงานทุกวันให้เหมือนใช้หนี้
<laughs>
จริงทำงานทุกวันให้เหมือนใช้หนี้
ให้เหมือนว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหนี้มายึดบ้านเราละแล้วมันจะเต็มที่แต่พ่อต้องพักผ่อนบ้างนะ
ถูกมันต้อง พัก
เฮ้ย
อยู่
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะพามากินข้าวอ่ะข้าวกับข้าวเลย
เฮ้ย
ก่อนกินข้าว
ปิ้งย่างเกาหลีด้วยวันนี้
แม่ก่อนกินข้าวเพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่นาน
ยังไง
happy birthday เขาหน่อยสิ
เดี๋ยวเอาเค้กเกาหลีมาเลย
โอ้โห
เดี๋ยว happy birthday ให้
มีเค้กเหรอ
มีเกาหลีแล้วก็เอาเทียนตั้งเทียนไหว้พระ
โอเค
<laughs>
ไม่ยกกันไหมอะ ไม่ยกกันไหมจ๊ะ
ให้เลือกระหว่างหมูกับดิฉันคุณเลือกอะไร
นี่ฮะหมู
เว้ย ไม่เลือกกันเลยเหรอ
จากร้านมีซอ
มีโซ
โอ้โห
แล้วคุณรู้ไหมว่าชื่อเขาว่ามีโซอ่ะมันมีความหมายนะคุณรู้ไหม
ยังไงครับ
มันแปลว่ารอยยิ้มฮะ
เดี๋ยวนะมีกัญชาในนี้ไหมเนี่ย
<laughs> นี่แล้วเขาเอามาให้วันนี้นะคะก็จะมีหมูสามชั้นนี่หมักซอสใช่ไหมคะสันคอหมูหมักซอส
ครับ อันนี้เบคอน
สันนอกอันนี้เบคอน
ครับ
แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยมี3อันนะคนอันนี้สูตรเกาหลีอันนี้มีโคชูจังแล้วก็มีซุกี้เอาใจคนไทยเริ่มเลยพ่อ
พี่เห็นว่าย่างๆแล้วเนี่ยคือปกติเวลาคุณไปกินที่ร้านเนี่ยคุณต้องย่างเองนะแต่นี่คือสถานที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับผม
ค่ะ ไม่เอื้ออำนวยบ้านเราแคบนิดนึงก็เลยให้พี่เขาย่างมาให้เลยราคาของที่เราเห็นเนี่ยนะคะ1คนเนี่ยราคาคือ333 บาท
อันนี้รวมละน้ำแล้วด้วย
รวมทุกสิ่งอย่างค่ะ
refill
คุณกินไปเลย
333
ถูก
เน็ตไม่มีบวกเพิ่มแล้ว
ไม่มี
อุ้ยดีจังเลย
ฉันเริ่มแล้วนะ
โอ้โห
ใส่หมูสามชั้นเข้าไปก่อนหนึ่ง
โอ้โห นี่ ปากนี่เราอมมิดเหมือนกันนะ มันอร่อยไหมความรู้สึกเป็นไง
ดีมากพ่อมันดีมากพ่อ ดี นี่เนี่ย
เออ
อร่อย ยำสาหร่าย อร่อย
อ๋อ
โอ้โหคำใหญ่มาก โอ้โหคำใหญ่มากแล้วพี่หยาดเป็นคนแบบชอบกินนะ enjoy กับการกินมากนะ แล้วเป็นคนกินอร่อยอ่ะกินแล้วดูอร่อยอ่ะ สันนอกหมักซีอิ๊ว
อันนี้สันนอก
สูตรเกาหลี
ครับอันนี้สันนอกอันนี้สันคอ หมักสูตรเกาหลีเลย เอาจริงนะมันหยุดกินไม่ได้หรอกค่ะ ปิ้งย่างแบบเนี้ย มันกินได้เรื่อยๆแล้วค่ะปกติชอบกินอะไรอะยกซดมันต้องพูดถึงเรื่องอาหารกันนิดนึง
ถ้าที่แบบสามารถกินได้ทุกวันทุกวันนะ
ครับ
ผมกินก๋วยเตี๋ยวได้ทุกวันต้มยำน้ำใสก๋วยเตี๋ยวเรือได้หมดทุกอย่างพวกก๋วยเตี๋ยวนี่คือมันกินได้ทุกวันแต่ว่าเมนูที่พิเศษจริงๆสำหรับผมนะปิ้งย่าง
อุ้ย นี่
และต้องที่มีโซเท่านั้นด้วยนะ
นี่
อร่อยจริง อีกสักหนึ่งคำ
เฮ้ยอร่อยจริงไม่ติงนังนะ ซอสเขานี่คือเด็ดจริงๆ
ตอนนี้เรามี1สาขาอยู่มีแผนจะขยายเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ในอนาคตครับ
ในอนาคตแน่นอนเพราะว่าอร่อยขนาดนี้เพราะล่าสุดนี้ก็เพิ่ง rebrand กันมาเนาะมีโซนะคะฝากไว้ด้วยเนาะ
ผมว่าตอนนี้คือ เขาแบบไม่มีเคอร์ฟิวแล้วนะสามารถนั่งทานที่ร้านได้ผมว่า feel บรรยากาศการปิ้งย่างแบบเดิมๆที่แบบไปกับแฟนไปกับคู่รักไปกับเพื่อนไปกับอะไรผมว่ามันกลับมาแล้วอะ
ถ้ามีแฟนจะพาไปกินนะ
อย่าว่าแต่มีแฟนเลย ปัจจุบันมีเด็กผมก็พาไปกิน
แค่หมู 3-4 อย่างนี้ก็คือจัดเต็มแล้ว
อย่าบอกนะว่ามีอีกอะ
แต่ถ้าไปทานที่ร้านไง
มีอะไรอีก
เขาจะมีเซตทะเลด้วยปลาหมงปลาหมุกกุ้งกุ้งเฮา
อะไรกุ้งกุ้งอะ
ปลาหมงปลาหมุกกุ้งกุ้ง สมงแซลมอนเนี่ยนงเซตเนื้อมีหมูเบคอนเนี่ย
มีพงมีผัก สาลงสาหร่ายน้ำจงน้ำจิ้ม
เยอะมาก333 บาทไปกินเลยนะคะมีโซมี1สาขาที่วิกตอเรียการ์เด้นเพชรเกษม69ปิ้งย่างบุฟเฟ่เกาหลีนั่งทานได้1ชั่วโมง45 นาที
ไม่ว่าใครไปชิมนะบอกได้เลยว่าโอ้โหต้องกลับมาซ้ำแน่นอนร้านนี้
แน่นอนอร่อยของดงของดีกินรำกินยั่ว
ลำพงลำคาญว่ะ
อ่ะไป
วันนี้ดีใจครับที่ได้มาเจอพี่หยาด
รักมากรักมากขอจูบพี่ได้ไหม
ตัวเป็น ผักจะติดฟันเลย ไหนบอกว่านี่คือ เค้กวันเกิดเหรอ
เอาเทียนมาสิเตรียมไว้แล้ว เซอร์ไพรส์วันเกิดดาราเขาต้องมี
อย่าเรียกว่าเซอร์ไพรส์เลย หากันต้อง
บานี วันเกิดพ่อใหญ่เจแปนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ขออวยพรอวยพร Happy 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 birthday Happy birthday Happy birthday to PJ โอ้ เอ๊สุขสันต์วันเกิด มีความสุขมากๆ
โอ้โหแห้งคอมาก
จิบน้ำหน่อยนี่ถ้าสปอนเซอร์ กินน้ำก่อนพ่อกินน้ำก่อน
ขอขอบคุณแบบลิเกความใฝ่ฝันของพี่แปน
ผมขอขอบคุณ คำอวยพร ในวันนี้ ช่างเป็นคำอวยพรที่แสนดีประเสริฐหลาย
ยินดี
วันนี้ทุกคน ได้มาร่วมอวยพร กับนายเจแปนขอให้มีความสุข สดแสน มากมาย เตงเตงเตงต้อยไฟไหม้หมอยแดงโล แดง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 
ขอบคุณมากเจอกันใหม่เร็วๆนี้กับคอนเทนต์อะไรก็ตาม
ครับผมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยว่าครั้งหน้าอยากให้ใครมานั่งตรงนี้
นี่
อ่ะฝากมาด้วยครับ
จบเถอะตอนนี้จบเถอะ
จบเถอะ
3 EP แล้วเนี่ยตอนนี้
ได้ครับ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไม่ยกกันไหมอะ ไม่ยกกันไหมจ๊ะ ไม่ยกกันไหมฉันจะพาเธอมาลองชิมกันมาโยกกันไหมอะมาโยกกันไหมอะมาโยกกันไหมจานชามพร้อมเสิร์ฟอยู่ตรง